สาวๆ ใครกำลังนอนขดตัวอยู่บนเตียงเพราะปวดท้องประจำเดือนบ้าง ยกมือขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ วันแดงเดือนไม่ได้แดงแค่ในปฏิทิน จะแดงในใจด้วย เพราะทั้งปวด ทั้งหงุดหงิด ทั้งอยากกินโน่นนี่นั่นอีก วันนี้เรามาคุยกันแบบเพื่อนสาวเลยว่าทำยังไงให้วันนั้นของเดือนกลายเป็นวันชิวๆได้บ้าง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนเลยว่าทำไมเราถึงปวดประจำเดือน จริงๆ แล้วอาการปวดประจำเดือนเนี่ยเกิดจากมดลูก บีบตัวแรงเกินไปเพื่อขับเยื่อบุออกมาค่ะ ฟังดูธรรมดา แต่เวลาเป็นนี่รู้สึกเหมือนมีคนเอามีดมาแทงเบาๆทุก ห้า นาทีเลย บางคนปวดนิดๆก็ยังโอเค แต่บางคนปวดจนอยากลาออกจากการเป็นผู้หญิงเลยก็มี <laughs> สาเหตุมักมาจากฮอร์โมนโปรสตาแกลนดิน ที่หลั่งออกมามากเกินไปทำให้มดลูกบีบตัวแรงขึ้น เลือดไปเลี้ยงลดลง ปวดจี๊ดเลยจ้า วิธีเบื้องต้นที่ช่วยลดอาการปวดได้จริง ข้อแรกเลย ประคบร้อนค่ะเพื่อนๆ แค่เอากระเป๋าน้ำร้อนหรือแผ่นความร้อนมาวางที่หน้าท้อง จะช่วยให้มดลูกคลายตัว ปวดน้อยลงทันที ข้อ สอง อย่านอนงอตัวเกินไป นอนตะแคงงอเข่าเล็กน้อยหรือวางหมอนใต้เข่า จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ข้อ สาม ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆค่ะ อย่ากินน้ำเย็นตอนเป็นประจำเดือนนะ เพราะมันทำให้มดลูกหดตัวมากขึ้นปวดหนักกว่าเดิมอีก แล้วกินอะไรดี อะไรที่ควรเลี่ยงนะ วันนั้นของเดือนเนี่ยอยากกินของหวานใช่ไหมกินได้ค่ะ แต่แนะนำให้เป็นช็อกโกแลตดำ เพราะช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุข ลดเครียดได้ดี แต่ของที่ควรเลี่ยงเลยคือ คาเฟอีน แอลกอฮอล์ ของทอด และของมันจ้ะ เพราะพวกนี้จะทำให้ฮอร์โมนแปรปรวน และปวดหนักกว่าเดิมอีก ลองเปลี่ยนมากินผลไม้ที่มีวิตามิน บี เช่น กล้วย หรือธัญพืช ก็ช่วยลดอาการปวดได้ดีเลยนะ ต่อไปนี้คือเคล็ดลับบรรเทาอาการปวดประจำเดือนแบบธรรมชาติ บางคนไม่อยากพึ่งยาใช่ไหมคะ มาลองวิธีนี้เลยทำโยคะเบาๆ เช่น ท่าแมว หรือท่านั่งพับขา จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เปิดเพลงชิลๆ นอนห่มผ้าอุ่นๆ หรือจะดูซีรีส์เกาหลีไปด้วยก็ได้ แต่อย่าดูสักเศร้ามาก เดี๋ยวร้องไห้แล้วน้ำมูกไหลปนเลือดอีก ถ้าอยากเสริมพลังหน่อย ดื่มน้ำสมุนไพรอย่างน้ำขิง หรือน้ำมะตูมอุ่นๆ ก็ช่วยลดการเกร็งของมดลูกได้ดีมาก และเมื่อไหร่ควรไปหาหมอดี ถ้าใครปวดประจำเดือนจนต้องกินยาเกือบทุกครั้ง หรือปวดหนักจนเป็นลม อันนี้อย่าทนนะคะ เพราะอาจมีปัญหาเรื่องเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือเซียสได้ ต้องไปหาคุณหมอเพื่อตรวจให้แน่ชัดนะ อย่าคิดว่าทนได้เดี๋ยวก็หาย เพราะบางทีการปวดมากเกินไปไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ เป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ผู้หญิงทุกคนต้องผ่านวันนั้นของเดือนไปด้วยกันอยู่แล้วค่ะ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารดีๆ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ แล้วก็ใจดีกับตัวเองเยอะๆด้วยนะ เพราะถึงเราจะปวดแต่เราก็ยังสวยได้อ่าใครมีเคล็ดลับลดปวดประจำเดือนดีๆ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เพราะคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอาหารที่ช่วยให้ผิวสวยช่วงมีประจำเดือน เจอกันค่ะ